ครับจากตอนที่แล้วนะครับเราก็ทราบแล้วครับว่าผลรวมของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยมายังไงเอ๊ะสงสัยไหมครับแล้วถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยผลรวมของมุมภายในจะเป็นเท่าไหร่ ติดตามครับ เอ๊ะมาดูครับผู้ช่วยเรามีอะไรอีก เรามี รูปสี่เหลี่ยมครับรูปสี่เหลี่ยมใดๆครับเอ๊ะแบบนี้นี่ เราจะหา มุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมใดๆเนี่ยได้ไหมว่ามันรวมกันได้เท่าไหร่ง่ายมากวิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะครับก็คือการลากเส้นทะแยงมุมนะครับเส้นไหนก็ได้นะแล้วก็แบ่งกัน ให้กลายเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูป นะครับรูปสามเหลี่ยมสองรูปแต่ละรูปมุมภายในรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบมีรูปสามเหลี่ยมสองรูป มุมภายในก็ต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกกับหนึ่งร้อยแปดสิบ เป็นสามร้อยหกสิบครับนะฮะนี่เป็นวิธีอันหนึ่งนะฮะส่วนอีกวิธีหนึ่งที่น่าจะช่วยทำให้จดจำได้อย่างดีเยี่ยมนะครับนั่นก็คือนำมาต่อกันนะคะตอนนี้ผมมีหนึ่ง สอง สาม สี่เหมือนกันเป๊ะเลยเหมือนกันเป๊ะเลยนะทีนี้เดี๋ยวขอเขียนมุมก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่เรากำลังจะ หาว่ามุมทั้งสี่เนี่ย รวมกันได้ กี่องศา นะครับเพราะฉะนั้นเรานำมาต่อกันเลยครับนี่สองนี่ต่อกับสี่มีอะไรอีกมีหนึ่ง เอามาต่อตรงนี้ แล้วก็สามนี่สาม ต่อปุ๊บเข้าไปพอดีเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ มุมที่หนึ่ง สอง สาม สี่รวมกันเป็นมุม ที่จุดศูนย์กลางรอบจุดศูนย์กลางนะครับเพราะนั้นมีขนาด สี่มุมฉากหรือว่าสามร้อยหกสิบองศานั่นเองนะครับถ้ารูปเดียว หนึ่ง สอง สาม สี่ก็ต้องรวมกันได้สามร้อยหกสิบองศาเช่นเดียวกันครับ มาดูครับว่ามีอะไรอีกโอ้เรายังมีครับนี่ คราวนี้โอ้โห นี้เป็นรูป นะฮะ รูปเจ็ดเหลี่ยมครับไม่ใช่ด้านเท่ามุมเท่าเจ็ดเหลี่ยมใดๆนะครับอันนี้เป็นรูปหกเหลี่ยมครับ นะครับส่วนอันนี้เป็นรูปห้าเหลี่ยมครับเอแล้วผลรวมของมุมภายในของรูปห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมนี้เท่ากับเท่าไหร่ครับใช้แนวคิดเดิมครับโดยแบ่งออกเป็นรูปสามเหลี่ยมย่อยๆเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า รูปห้าเหลี่ยมนี้นะครับจะแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมย่อยๆนี้ได้กี่รูปเนี่ยผมจะเขียนให้ดูนะฮะ นี่ครับหนึ่ง สอง สามรูปห้าเหลี่ยมนะครับแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมย่อยๆได้สามรูปนะฮะมาดูรูปต่อไปหกเหลี่ยมบ้างหกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยม ที่ต้องแบ่งอย่างนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าเรารู้ว่ามุมภายในนะครับของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบไงครับเราก็แบ่งย่อยๆๆๆออกมาเลยแล้วก็มีกี่รูปเราก็คูณเข้าไปเลยนะครับอันนี้เป็นรูปหกเหลี่ยมนะครับรูปหกเหลี่ยมถ้าเราแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมย่อยๆเราจะได้หนึ่ง สอง สาม สี่รูปครับนี่รูปหกเหลี่ยมนะห้าเหลี่ยมแบ่งเป็นสามรูป หกเหลี่ยมแบ่งเป็นสี่รูปนะสังเกตนะครับสังเกตนะครับต่อไปครับรูปเจ็ดเหลี่ยมเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ แบ่งครับแบ่งครับ นี่แบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ครับ นับไปพร้อมกันเลยครับ นะ นี่คือรูปเจ็ดเหลี่ยมนะครับดูสิเราแบ่งออกเป็นรูปสามเหลี่ยมได้กี่รูปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรามาลองสังเกตจำนวนของรูปสามเหลี่ยมที่เราแบ่งนะครับอันนี้ จากรูปห้าเหลี่ยมเราแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยม สามรูปนะครับ รูปหกเหลี่ยมแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยม สี่รูปนะครับส่วนรูปเจ็ดเหลี่ยมแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมห้ารูปสังเกตเห็นไหมครับว่าจำนวนรูปสามเหลี่ยมกับจำนวนเหลี่ยมเป็นยังไงครับ ต่างกันอยู่สองนั่นเอง ถ้าเราทราบแบบนี้นะครับเราก็จะสามารถหาผลรวมของมุมภายในของรูปเหลี่ยมใดๆได้ไม่ว่าจะมีกี่เหลี่ยมก็ตามนะครับก็หวังว่ากิจกรรมนี้คุณครูจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับนักเรียนได้เพื่อให้นักเรียนได้ค้นพบ สูตรความสัมพันธ์อะไรต่างๆด้วยตัวของเขาเองความมั่นใจในการเรียนรู้คณิตศาสตร์ของเขาก็จะมากขึ้นและเขาก็จะเรียนได้ดีขึ้นครับ